สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะผมอยู่ที่สวนป่าเบญจกิตินะครับเฟส 1ที่ ก่อสร้างเสร็จแล้วตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างเฟส 2กับเฟส 3อยู่นะครับ พื้นที่สวนป่าเบญจกิติตรงนี้เฟสที่1เนี่ย เนื้อที่ประมาณ 65 ไร่นะครับ ก็ถือว่ากว้างประมาณหนึ่งนะครับ ภารกิจวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทดลองวิ่งในนี้นะครับ เพราะว่ามีโปรแกรมวิ่ง 12 กิโลนะครับ จะลองวิ่งในนี้ดูว่าจะได้เกณฑ์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสวนป่าเบญจกิติเฟส 1เนี่ย พื้นที่เส้นทางวิ่งเนี่ยมันจะเป็นสะพานค่อนข้างเยอะ นะครับไม่ ตรงนู้นนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวผมจะพาไปวิ่งทีหลังครับ จะมาทดลองกันเป็น challenge นะครับว่าสะพานเยอะๆแบบเนี้ยผมวิ่งวน 12 กิโล จะได้เกณฑ์สักเท่าไหร่นะครับ กดนาฬิกาไว้แล้วกดรอแล้วเหลือกดสตาร์ทนะครับ การเข้ามาตรงนี้เข้ามาไม่ยากเลยนะครับ เรามาจอดรถตรงสวนป่าเบญจกิติ เฟสที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จผมไม่แน่ใจว่ามันคือเฟส 3หรือเฟส 4นะครับ ที่สร้างเสร็จไปตั้งนานแล้วอ่ะ จอดไว้ตรงนู้นแล้วก็เดินเข้ามานะครับ เดินเข้ามาทางนี้ หรือเข้าทาง ด้านหน้าโรงงานยาสูบตรงนู้นก็ได้ครับ ตรงนู้นน่าจะใกล้กว่า แต่ไม่แน่ใจว่ามันจอดรถได้เปล่ามันกำลัง ตอนนี้เขากำลังก่อสร้าง ศูนย์สิริกิติ์อยู่นะครับ น่าจะมีที่จอดรถยนต์อยู่ตรงนู้นนะครับ วันนี้ผมเอา รถจักรยานไฟฟ้าเซฟมานี่จอดอยู่ตรงนี้ เอาละ ก็ถือเป็นโอกาสในการ วิ่งชมวิว ชมทิวทัศน์ชมต้นไม้ที่สวนป่าเบญจกิติเฟส 1นะครับ เห็นเขาว่าสวยกันมากๆนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเดี๋ยวผมจะพาวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็ชมไปเรื่อยๆนะฮะนี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นด้วย ตอนนี้ประมาณ 6:18นะครับ น่าจะเห็นวิวสวยๆ ไป วันนี้ผมอยู่กับ Salomon Ultra Glide นะครับ รุ่นนี้เป็นรองเท้าเทรลแบบไฮบริดที่วิ่งถนนก็ได้ วิ่งเทรลก็ได้นะ ก็เลยอยากเอามาลองดูนะครับ 12 กิโล บนเนี่ย ถนนแข็งๆ บนพื้นคอนกรีต บนพื้นลาดยาง แล้วก็ บนพื้นปูนอันนี้ ตลอด 12 กิโลเนี่ย ตลอด 12 กิโลเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกทีตอนท้ายคลิป นี่เดินเข้ามานะครับ เราก็เจอทางแยกเฮ้ยเราสามารถวิ่งข้างล่างได้นะครับ แล้วก็มีทางเดินลอยฟ้าด้วยเป็นสกายวอล์ก นี่ก็มีแผนที่ว่า ตอนนี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปเรื่อยก็จะมีเลี้ยวซ้ายแล้วเดี๋ยวผมจะวิ่งมาทางนี้ ชมวิวเสร็จแล้วก็วิ่งกลับมานะครับปึ๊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 บวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็วิ่งกลับมา แล้วก็วนไปเรื่อยๆแถวนี้ครับ เราจะได้เห็นวิวกันทางเดินลอยฟ้า ไปกันเลย
ว่าเป็นตุ๊กตา คนนั่นล่ะเขาเบิ่ง
เราจะเห็นต้นไม้มันเป็นต้นไม้ใหญ่มากเลยครับ สองข้างทาง ที่นี่ยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการนะแต่ว่าก็มีนักวิ่งเข้ามาวิ่งอยู่พอสมควรเลย ตรงนี้เป็น โกดังของโรงงานยาสูบเก่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาน่าจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ตรงเนี้ย เพราะว่าบริเวณแถวๆเนี้ยครับ ในแผนผังเนี่ยเขาจะทำพิพิธภัณฑ์ผมก็เลยเดาว่า ตรงนี้น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ ใช่จริงด้วยใช่จริงด้วย ตรงป้ายอันนี้ เขาเขียนว่า พิพิธภัณฑ์สวนเบญจกิติ แล้วก็มีลานเปิดโล่งนะครับ นี่หน้าตา พิพิธภัณฑ์ มองจากด้านบนจะเป็นอย่างนี้ เขาปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากเลยนะ โหมองมุมนี้นี่แบบ เรียกว่าเป็นสวนป่ากลางเมืองจริงอ่ะ เป็นหย่อมหญ้าแล้วก็ เป็น คลองอ่ะเป็นคลองเป็นน้ำ นะครับอยู่ข้างล่าง ฝั่งนู้นก็จะเป็น โซนเมืองตึกสูงๆ ได้ยินเสียง นกร้อง มีนกร้องหลายชนิดมากเลย จริงๆมาตอนเช้าแล้วก็เราก็ มายืนมองดูนกบินไปบินมามันก็เพลินดีนะครับ เฮ้ยมีกระรอกด้วยนี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนแล้ว โอ้ เขาทำสะพานเข้ามาในตัวพิพิธภัณฑ์ด้วย ก็คงจะไป เป็นทางลงตรงนู้น เนาะ เจ๋งดีเจ๋งดี โห คือวิวตรงนี้สวยมากเลยนะ ก็เป็นตึกสูงๆอ่ะ แล้วก็พระอาทิตย์กำลังขึ้น เราเจอนกกา มาเกาะอยู่อ้าวไปแล้ว น่าจะเป็นนกกาจากสวนลุม ผมว่า ดูแล้วเนี่ย ที่สวนที่เนี่ย น่าจะเหมาะกับการวิ่งตอนช่วงเช้าๆกับตอนช่วงเย็นๆแต่เอ็นเอียงไปทางเช้ามากกว่า เพราะว่า ตรงเส้นวิ่งเนี่ยมันค่อนข้างเปิดโล่งอ่ะ มันมีต้นไม้ใหญ่ก็จริงแต่ว่า มันไม่ได้โอบกันแดดครับช่วงเที่ยงอ่ะ แล้วก็ พื้นที่ที่มันเปิดโล่งมีค่อนข้างเยอะมากกว่า ผมว่าก็เลยเหมาะกับวิ่งตอนเช้าอ่ะ แต่ถ้าตอนเย็นเนี่ย ตอนเย็นก็วิ่งได้แต่ว่า คาบเกี่ยวไปถึงตอนกลางคืนผมว่ามันจะมืดไปหน่อย เพราะว่า ดูแล้วเขายัง ติดไฟค่อนข้างน้อยมากเลยครับ แต่กล้อง CCTV ค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็คิดว่าตอนมืดน่าจะมืดไปหน่อยแล้วก็อันตรายไปหน่อย แต่ตอนเช้านี่ อากาศดีมาก เราจะได้ชม พระอาทิตย์ขึ้น ที่นี่นะฮะ แบบเต็มๆโดยที่ ไม่มีต้นไม้บังเลย นี่ นี่ไปไม่ได้ เขายังกันไว้อยู่ กลับทางเดิม ไปไม่ได้แล้ว ตรงนี้เขากำลังก่อสร้างอยู่ ตึ๊ด ก็ได้เท่านี้ครับ เดี๋ยวก็วิ่งวนไปเรื่อยๆ ตอนนี้เปลี่ยนบรรยากาศลงมาวิ่งข้างล่างบ้าง เพราะว่า วิ่งข้างบนมา2 กิโลกว่าแล้ว Elevation gain ยังศูนย์อยู่เลย น่าจะเป็นเพราะว่า ไอ้ตัวสะพานนะ มัน เตี้ยเกินไป นาฬิกาก็เลยจับ ระยะของ ความสูงไม่ได้ เข้าใจว่าอย่างนั้น แล้วก็ ตอนที่ลงมาวิ่งขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ตอนวิ่งลงมาเนี่ย เราพยายามวิ่งวนอยู่ข้างล่างแป๊บนึง 15-20 วิแล้วก็ขึ้นไปใหม่ มันก็ยังจับความชันไม่ได้อยู่ มาวิ่งตรงมาถึงตรงนี้แล้วนึกถึงสนามวิ่งเทรลนะ ข้างล่างก็มีจุดชมวิวให้ด้วยนี่ ที่นี่เราจะเห็น พวกนก เยอะมากกว่าที่อื่น หลากหลายมากกว่าที่อื่น มากกว่าสวนอื่นๆ มากกว่าสวนลุม มากกว่าสวนรถไฟ ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่ที่เนี่ยมันมีความหลากหลายทางต้นไม้มากกว่าที่อื่นนะครับ มีทั้ง ลำธาร มีทั้งบ่อบึงอะไรเงี้ย อุดมสมบูรณ์มากกว่า ก็เลยทำให้มีนก หลากหลายชนิดนานาพันธุ์เยอะมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาวิ่งตอนเช้าจะเห็นเลยว่า มี นกหลายพันธุ์มากนะครับ ผมก็ไม่รู้ชื่อนกอะไรบ้าง นกเอี้ยงก็มีนก อีกาก็มี แล้วก็นกที่มันเป็นตัวสีฟ้า ตัวสีน้ำตาล หัวสีฟ้าอะไรเงี้ย เยอะเลยนะครับ ก็ อยากให้ลองมาดูนะ ผมว่าอากาศดี ฟังเสียงนก แล้วก็ดูนก ดูต้นไม้ เพลินดีนะครับ เพลินดี ตอนเช้าๆอากาศดี ผมรู้ละสะพานที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย มันเป็นสะพานที่ผมไม่สามารถวิ่งต่อไปได้ที่เจอทางตันนะครับ เพราะว่า ถ้าวิ่งต่อไปเนี่ย เส้นเนี้ยยาวไปเลยครับ มันจะเข้าเฟส3กับเฟส4ซึ่งตอนนี้ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ นู่นน่ะ ก็ยังไม่มีระแนงกั้น ก็จะมีความอันตรายอยู่นะครับ เขาก็เลยยังปิดไว้อยู่ยังไม่ให้เข้าเนาะ แสดงว่าสะพานเนี่ยมันก็เชื่อม ทั้งเฟส1เฟส2เฟส3เข้าด้วยกัน เรากำลังเดินเข้าไปตรง ลานกิจกรรม ซึ่งลานตรงนี้ก็จะมี อัฒจันทร์อยู่ทางซ้ายแล้วก็ทางขวา คาดว่าน่าจะเอาไว้ <coughs> พก แสดงการแสดงอะไรเล็กๆน้อยๆบริเวณนี้เพราะพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้กว้างมาก แต่ว่า วิวด้านหลังนี่แบบ สวย นี่ ก็จะเป็นอัฒจันทร์ประมาณนี้ โอ้ แต่เราไม่ควรเดินลัดสนามนะ เป็นลานอัฒจันทร์ที่ สวยงามทีเดียว อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังอัฒจันทร์นะ ก็จะดูแบบมีพื้นที่วิ่งให้แบบเป็น rolling อยู่ ก็ ลดความน่าเบื่อจำเจไป ตอนนี้ได้4 กิโลแล้ว40 นาที <coughs> วิ่งที่นี่เดินชมนกชมไม้ไปเรื่อย เพจก็จะอยู่ที่เพจ10โอ้โห นี่นกพิราบ มีลานวงกลมตรงนู้น เดี๋ยวไปเดินเล่นกัน เห็นลานวงกลมตรงนี้แล้วนึกถึง ลานจอดฮอที่ศูนย์เศรษฐกิจที่อยู่กลางน้ำ นี่ข้างล่างตรงนี้ก็เป็นหินกรวดอ่ะ ตอนนี้ แดดเริ่มมาแล้ว ผมอยู่บริเวณ ด้านข้างของพิพิธภัณฑ์ แล้วก็บริเวณ โรงงานยาสูบตรงสำนักงาน อยู่ข้างหน้านี่ เอาจริงๆแล้วเนี่ย ตอนแรกจากเดิมที่คิดว่าไอ้พื้นที่65ไร่สำหรับเฟสหนึ่งเนี่ย มันไม่ค่อยกว้าง แต่วิ่งจริงแล้วโห กว้างเหมือนกันนะ คือด้วยความที่ มันมีพื้นที่ซอกแซกเยอะ เราก็เลยวิ่ง เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีพื้นที่วิ่งเยอะ ซอกแซกไปซอกแซกมา ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันกว้างมันกว้างมันกว้างจริง แท็กซี่จอดเต็มเลย เหมือนมุดเข้าป่าอยู่เมื่อกี้ รู้สึกดีรู้สึกดี1 ชั่วโมงเพิ่งได้7 กิโลเอง เหลืออีกตั้ง5 กิโล ต้นไม้ใหญ่ที่นี่เยอะมากเลยนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นต้นไม้ที่ เป็นต้นไม้เดิมของโรงงานยาสูบอยู่แล้ว แล้วก็มี ล้อมมาบ้าง เพราะปกติถ้าต้นไม้ใหญ่ เขาน่าจะ มีไอ้ ไม้ค้ำยันอยู่ เนาะ ดู อันนี้ไม่มี ฮัลโหล ฮัลโหล มานี่มา มา ไปซะแล้ว หลังจากที่ใช้ Salomon Ultra Glide ตัวนี้นะ วิ่งมา 12 กิโลแล้ว ยังเหมือนเดิม ยืนยันคำเดิมว่า มันแน่นๆ นุ่ม นุ่มแน่น นุ่มไม่ยวบครับ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นทรง rocker มันก็เลยมีความไหลๆอยู่ ดอกมันไม่ลึกมากนะครับ แล้วก็ดอกอะไม่ได้แข็งมาก ก็เลยทำให้รู้สึกว่าตอนวิ่งบนพื้นลาดยางพื้นคอนกรีตเนี่ยมันไม่สะท้าน ค่อนข้างสบายนะครับ เป็นรองเท้าเทรลแบบไฮบริดที่ ขึ้นทางชันเกาะดินนะครับ ก็จิกดินได้ดีกว่าดอก ไอ้เนี่ยดอกที่เห็นนะครับ ดีกว่าดอกที่เห็น ด้วยความที่เขาวาง pattern มาแบบเขาออกแบบ pattern มาให้ มันจิกแล้วก็ยึดเกาะดินได้ดีนะครับ จากตรงนั้น มาวิ่งบนถนนก็สบายนะครับ ก็ ยืนยันคำเดิมครับ 12 กิโลที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้ ชัดเจนเลยว่าวิ่งสบายนะครับ วิ่งถนนสบาย Salomon Ultra Glide นะครับ ตอนนี้ก็วางจำหน่ายกันแล้วนะ ที่ช็อป Salomon แล้วก็ร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับผม สดชื่น ก็จบกันไปแล้วนะครับกับภารกิจ 12 กิโลนะครับกับที่สวนป่าเบญจกิติเฟส 1นะฮะสรุปภารกิจนะครับเก็บความชันสะสมที่นี่ได้ทั้งหมด 14 เมตรเท่านั้นนะฮะ <laughs> ด้วยความที่สะพานมันไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็เนินที่บริเวณนี้มันไม่ได้สูงมาก นาฬิกาก็เลยจับ ความชันไม่ได้นะครับมันได้แค่บางจุดนะครับ ก็เลยออกมาอย่างที่เห็นนะครับ วิ่งขึ้นสะพานก็หลายรอบอยู่นะครับแล้วก็มีขึ้นจุดที่ชมวิวนะครับได้แค่14 เมตรเท่านั้นนะครับ แต่โดยภาพรวมของสวนนี้ผมว่าค่อนข้างประทับใจเลยนะครับ มันเป็นสวนที่มีต้นไม้เยอะนะครับมีดอกไม้เยอะมี นกเยอะนะครับมีหลายพันเลยนะครับถ้าเราเข้ามาวิ่งเนี่ยจะเห็นแล้ว ว่านก เกาะอยู่ข้างๆต้นไม้นะครับเกาะอยู่บนสายไฟ เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่วิ่งได้แบบ ผมว่าสำหรับคนที่เบื่อกับสวนลุมสวนรถไฟนะครับมาวิ่งที่นี่มันมีทางซอกแซกเยอะนะครับแล้วก็บรรยากาศเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกับสองสวนที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับมันก็เลยทำให้มาวิ่งที่เนี่ยมันไม่เบื่อนะครับ สวนไม่ได้ ใหญ่มาก แต่วิ่งจริงเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างกว้างอย่างที่ผมบอกว่าทางซอกแซกมันเยอะนะครับ บรรยากาศก็ดี ตอนเช้าโหเราจะเห็น สวน มองจากบนสะพานเราจะเห็นสวนป่าเนินลำธารนะครับอยู่ข้างล่างแล้วก็ด้านหลัง background ก็จะเป็นแบบเป็นตึกสูงนะครับเป็นเมือง มันค่อนข้าง contrast กับสถานที่ที่เราอยู่กับบรรยากาศที่เรา กำลังสูดอากาศเข้าไปนะครับ ก็ค่อนข้างประทับใจนะครับแล้วก็เส้นทางมันก็มีทางราบนะครับมีเนินมีสะพานแล้วก็มีแบบ rolling ด้วยนะ ก็วิ่ง ไม่เบื่อดีนะครับแก้เบื่อได้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยู่แถวนี้หรือว่าใครที่ยังไม่เคยมานะครับก็อยากให้ลองมาวิ่งดูนะครับตอนเช้าตอนเย็นนะครับอากาศดี สวนป่าเบญจกิติเฟส 1นะครับผม อยู่ที่ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับอยู่ตรง อโศกนะครับตรง แยกคลองเตย นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ